อ่ะ
ครับผม
ไม่ มาทำอะไรนะ มาทำอะไรนะ
คุณมาถ่าย Part of Me
เอาเหรอ
ใช่
อ๋อทุกคนจะอยู่ใน Part of Me ใน EP ต่อไปนะครับจะบอกก่อนใช่ครับ
ใช่ครับผม
ก็จริงๆแล้วนะครับ จะมาอวยพรน้องแหละเพราะว่าของขวัญให้ไปแล้วนะครับ
อืม อืมแต่คุณก็อวยพรผมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
อะไรนะครับ
คุณก็อวยพรผมไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เอาอันนี้ให้มันเป็นทางการหน่อยไงให้มันเป็นทางการหน่อย มานับอวยพรหลังรถเนี่ยนะ <laughs> นะครับ
ครับผม
ก็จริงๆแล้วอยากจะบอกน้องมานะครับว่า
ครับ
อยากให้มี เขาเรียกว่าอะไรกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไปหลังจากนี้เพราะว่าหลังจากนี้มันจะเหนื่อยขึ้นมากกว่าเดิมเพราะว่านี่คือสิ่งที่คุณประสบผลสำเร็จแล้วแต่คุณก็ต้องอย่าหยุดแค่นี้คุณต้องทำให้ดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็
ครับผม
ในปีหน้านะครับพี่ก็แค่อยากจะบอกว่า มีอะไรอีกเยอะที่เราต้องลุยไปด้วยกันอยู่ไปด้วยกันนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ ก็มันเยอะจริงๆนะครับก็นั่นแหละพี่อยากจะให้อดทนแล้วก็สู้ๆไปด้วยกันในปีหน้าและปีถัดไปไม่ว่าจะเราจะแก่แค่ไหนนะครับ ก็ยินดีกับน้องคนที่5ของแก๊งเสมอครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมาก
ครับผม
ส่วน
ส่วน
ฝากผลงานได้ยัง
<laughs> อ๋อ
<laughs> เข้าสู่ส่วนฝากผลงานได้ยัง
พอยหลักคือจะขึ้นมาฝากผลงาน
เอาอีกล้อเล่นไม่ใช่
แต่ฝากได้ฝากได้
โอ้ย ก็พูดมาสักขนาดนี้แล้ว
ยังไงปีหน้ามีอะไรบ้าง
ปีหน้าไม่มีอะไรเลย <laughs> ปีหน้าไม่มีอะไรเลยไม่ก็ฝากซีรีส์ของพวกเราสองคนด้วยนะครับในปีหน้านะครับ
ครับผม ครับ
เฮ้ยไม่ใช่พวกเราสองคน
อุ้ย
จริงๆ โห มี เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย
สปอยคิดจะบอกว่า มีมากกว่า3เลย ใช่ มีมากกว่า3ด้วยอะไรหมายไม่ได้หมายถึงคน มีมากกว่า3โปรเจกต์ไงมีมากกว่า3โปรเจกต์ไง ไม่ใช่3เรื่องก็บอกว่า3โปรเจกต์มา3เรื่องอะไรก็3เรื่องก็ตายพอดีไม่ต้องเรียนกันแล้ว
ครับผม
นะครับก็นั่นแหละ เดี๋ยวหลังจากนี้ก็พวกผมจะพยายาม ออกเขาเรียกว่าอะไรผลงานหรือว่าอะไรต่างๆมาให้ทุกคนได้รับชมรับฟังแล้วก็ติดตามต่างๆนะครับก็ขอบคุณทุกคนจริงๆที่มาหาน้องผมในวันนี้นะครับก็คุณเป็นส่วนหนึ่งของ
ครับ ใช่แล้วครับ
ผมบอกเลยว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของการใช้ชีวิตของเขาจริงๆเพราะว่าเขาใช้ชีวิตมาหรือว่าจะทำอะไรก็ช่างเขาจะนึกถึงพวกคุณเสมอไม่ใช่ว่าเขาจะนึกถึงแค่พี่น้องครอบครัวเพื่อนนะครับเขานึกถึงพวกคุณด้วยนะครับ
ไม่แต่นอกเหนือจาก แฟนๆแล้วเนี่ยผมก็
ไม่
ไม่ใช่ ไม่ใช่
ยัง
ยัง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 
แต่ dialogue ยังไม่ใช่
ยัง
dialogue นี้ไม่ใช่ dialogue นี้
ใช่ไม่ใช่แต่หลักนี้ส่งให้เฉยๆ
ส่งให้เฉยๆให้มันดูให้มัน
ก็ผมก็นึกถึงคุณแหละ
อ๋อ
ครับ
ไอ้บ้าเอ้ย นะครับก็นั่นแหละขอบคุณทุกคนจริงๆนะครับที่มาหาน้องผมในวันนี้นะครับก็ขอบคุณจริงๆนะครับ
ครับผม ขอบคุณมาก
ขอบคุณครับ
เฮ้ยแต่วันนี้ผมได้ข่าวว่าคุณจะมีโชว์ด้วยไหมเหรอ
ไม่ใช่เพลงคู่ไม่มีอะไรเลย เอาเป็นนาเอาเป็นนาแล้วกัน
นา
พี่อันจะด่ากูปะเนี่ย นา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 
อืม
แค่นั้นแหละ
แค่นั้นเลย
มึงรู้ป่ะกูออกห้องไปกูโดนยิงตายตรงนั้นเลย
มา spoil เหรอ
ใช่ spoil เยอะเกิน ก็อยากให้ติดตามนะครับจริงๆเพลงใหม่ของผมด้วยนะครับแล้วก็นั่นแหละในปีหน้าอาจจะมีทำแบรนด์เสื้อผ้า
ครับผม ครับ
co กับน้องด้วยนะครับ
ครับผม
ไม่ใช่แบรนด์เสื้อผ้าไม่ใช่แบรนด์เสื้อผ้าเป็นแบรนด์ เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่ accessory เลยเป็น overall เลย equipment ต่างๆนะครับ
ครับผม
ก็ฝากด้วยนะครับ
เชิญครับครับ
ขอบคุณครับ
เรามาในส่วนของเรากันต่อดีกว่าครับ เดี๋ยวลาพี่พร้อมก่อน
โอเคค่ะเข้าสู่ของเรา
ครับผม ครับ เข้าสู่ของเรากันต่อนะครับ
ก็เดี๋ยวแถวแรกยืนขึ้นเลยค่ะ
ครับผม นะครับ
ก็เดี๋ยวจะให้ตั้งแต่ฝั่งโน้นนะคะ แล้วก็ขึ้นแล้วก็วนกลับไปมาที่เดิม แถวแรกตรงกลางเลยค่ะ ที่นั่งหันหน้า